หลายคนนะคะที่ยังไม่ทราบว่าตัวเองเนี่ยทำไมถึงไม่มีคอมเมนต์เลย หรือบางทีเนี่ยคนอื่นคอมเมนต์ในโพสต์ของตัวเองไม่ได้นะคะ ให้ไปดูตามนี้เลยค่ะ ไปที่หน้าเมนูค่ะ แล้วก็กดไปที่ฟันเฟืองเลย เสร็จแล้วให้ไถขึ้นไปค่ะ ให้มาอยู่หัวข้อกลุ่มเป้าหมายและการแสดงผลนะคะ ให้คุณกดคำว่าผู้ติดตามและเนื้อหาสาธารณะค่ะ เสร็จแล้วให้คุณมาดูหัวข้อคำว่า ใครสามารถแสดงความคิดเห็นบนโพสต์สาธารณะของคุณได้บ้าง ข้อนี้นะคะ กดแตะเข้าไปเลยค่ะ จะมีช้อยให้เราเลือก 3 ข้อด้วยกัน ไปตั้งสาธารณะ ก็จะสามารถคนอื่นเนี่ยค่ะ คือจะเป็นผู้ติดตามหรือไม่ติดตามเราก็ช่าง เขาสามารถคอมเมนต์เราได้ แต่หลายคนไม่รู้ก็จะไปตั้งที่เพื่อนของเพื่อนหรือเพื่อนนะคะ ก็เลยคนอื่นที่เขาไม่ใช่เพื่อนเรา หรือว่าไม่ใช่เพื่อนของเพื่อนเราเนี่ย เขาก็เลยไม่สามารถที่จะคอมเมนต์ได้นั่นเอง ดังนั้นถ้าอยากให้มีคนคอมเมนต์บนโพสต์ของตัวเอง คุณต้องไปตั้งสถานะว่าสาธารณะนะคะ คนสาธารณะหรือคนที่ยังไม่ได้ติดตามคุณ ไม่ใช่เพื่อนของคุณ เขาจะสามารถคอมเมนต์ในโพสต์ของคุณได้ค่ะ